ใจถึงแผนการอันล้ำลึกของพระองค์เพราะพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงรักและห่วงใยเราทั้งหลายในเช้าวันใหม่นี้พระองค์เจ้าผู้ที่มาด้วยความท้อใจขอพระองค์ทรงโปรดประทานกำลังผู้ที่มาด้วยความขาดแคลนขอพระองค์ทรงเติมให้เขาเต็มล้นบริบูรณ์ด้วยสิ่งดีทุกสิ่งพระองค์เจ้าขอพระองค์ทรงอวยพรลูกๆของพระองค์ ให้ได้รับพระพรจากพระองค์ ในทุกๆคนพระองค์เจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์พูดในใจเราทุกคนพระองค์เจ้าพระองค์ปรารถนาที่อยากจะสอนลูกของพระองค์เตือนลูกของพระองค์นำพาลูกของพระองค์อย่างไรพระองค์เจ้าในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าขอพระองค์ทรงโปรดให้ลูกของพระองค์นั้นได้ยินเสียงของพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนสรรเสริญพระองค์ อาเมนสรรเสริญพระองค์ วันนี้นะคะเรามาเรียนครั้งที่สิบเอ็ดนะคะถ้าเรานับตามครั้งนะคะครั้งที่สิบเอ็ดก็คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่อยู่ในเราและอยู่เหนือเรานะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราและอยู่เหนือเรา เราคงเคยได้ยินว่าเอ๊ะพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยอยู่ในเรา แล้วพระองค์อยู่กับเราแล้วการเจิมของพระองค์ก็อยู่กับเราแล้วทำไมเราต้องขอพระองค์ เจิมเรามากขึ้นมากขึ้นทั้งที่พระองค์ก็อยู่กับเราอย่างเต็มขนาดอยู่แล้ววันนี้เรามาดูว่าพระวจนะของพระเจ้าได้พูดถึงว่าพระวิญญาณผู้อยู่ในเราพระองค์ทำสิ่งใดในชีวิตของเราและพระองค์ผู้อยู่เหนือเราพระองค์ทำสิ่งใดที่อยู่เหนือชีวิตของเรา ในในประการที่หนึ่งนะคะเรามาดูว่าพระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงอยู่ในเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงอยู่ในเราเป็นอย่างไรบ้างยอห์นบทที่สี่ข้อสิบสี่บอกว่าแต่ผู้ที่แต่ผู้ที่ดื่มน้ำซึ่งเราให้แก่เขานั้นเขาจะไม่กระหายอีกน้ำซึ่งเราให้เขานั้น จะบังเกิดเป็นบ่อน้ำพุ ในตัวเขาพุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์เพราะฉะนั้นตอนนี้ได้พูดถึงว่า เมื่อเรามาได้รู้จักกับพระเจ้าเนี่ยคำว่าน้ำบ่อน้ำพุน้ำพุที่อยู่ในตัวเขาพุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์ก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ประทานชีวิตใหม่ให้กับเรา อดีตก่อนหน้านั้นเราวิญญาณเราได้ตายไปแล้วกับความบาป เมื่อเรามารู้จักกับพระเจ้าพระเยซูที่ฟื้นคืนพระชน พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่ที่ทรงให้พระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์องค์นี้แหละที่ประทับอยู่ในเราที่ประทานให้กับเราเมื่อเราต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เมื่อเรามาเชื่อพระองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เป็นชีวิตนิรันดร์พุ่งอยู่ในชีวิตของเราดังนั้นองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในชีวิตของเราคือผู้ที่ประทานชีวิตนิรันดร์ให้กับเราแล้วก็ประทานชีวิตนิรันดร์ให้กับเราไม่เพียงแต่ ประทานชีวิตให้เราเท่านั้นแต่พระองค์มีพลังภายใน ภายในชีวิตของเรามีพลังภายในวิญญาณของเราแน่นอนพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ที่ไหนเสรีภาพก็อยู่ที่นั่นพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ที่ไหนความเข้มแข็งก็อยู่ที่นั่นพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์อยู่กับใครคนนั้นก็เขาก็ไม่เป็นเหมือนคนเดิมที่เป็นคนบาปอีกต่อไปเขาจะเป็นคนที่มี เป็นเหมือนพระลักษณะของพระเจ้าเป็นเหมือนเป็นเหมือนกับสิ่งที่ พระเยซูพระเยซูรับใช้และอยู่กับสาวกอย่างไรดังนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์องค์นี้แหละที่พระเยซูได้ประทานให้กับเราหลังจากที่พระองค์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ประทับเบื้องขวาพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าดังนั้นเราทั้งหลายมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เข้มแข็งอยู่ในเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อให้เราพระวิญญาณพูดกับเราเสมอว่าเราได้รับชีวิตนิรันดร์เราได้ชีวิตใหม่พระวิญญาณผู้นี้แหละเป็นผู้ที่ตอกย้ำในใจเราว่า ถ้าหากว่า พระองค์ถ้าหากว่าพระองค์ยังไม่ได้เสด็จกลับมาหรือเราไปอยู่กับพระองค์หรือ เราตายไปเนี่ยเรามีความมั่นใจว่าเราไปอยู่สวรรค์แน่นอนเราไม่ตกนรกเพราะว่าเรารู้ว่าผู้นี้แหละองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ไถ่ชีวิตของเราออกจากแดนความตายออกจากแดนมรณาผู้นี้แหละทำให้เรามีชีวิตที่มีความมั่นใจว่าเรามีชีวิตนิรันดร์กับพระองค์แน่นอน ดังนั้นคำว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเรานี่คือผู้ที่ย้ำเตือนเราเป็นผู้ที่พูดกับเราเป็นผู้ที่ให้ความหมายความเข้าใจในชีวิตของเราว่า เราได้มีชีวิตนิรันดร์ กับพระเยซูอาเมนไหมคะพี่น้องดังนั้นนี่คือน้ำพุที่บอกว่าอยู่ในเราในยอห์นบทในน้ำพุที่อยู่ในเราในยอห์นบทที่สี่ข้อสิบสี่ได้บอกว่าการมีชีวิตนิรันดร์คำว่ามีชีวิตนิรันดร์เนี่ยคือชีวิตที่ ที่ มีพลังมีชีวิตที่ไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของความบาปและความกลัวคำว่าชีวิตนิรันดร์คือชีวิตที่ไม่มีความ ไม่มีความพ่ายแพ้แต่มีชีวิตที่ เป็นความเข้มแข็งเหมือนองค์พระเยซู ดังนั้นเราทั้งหลายเนี่ยมีพระองค์ผู้นี้แหละที่อยู่ในเรา น้ำพุที่บอกว่าพุ่งขึ้นสู่ชีวิตของเราคือเป็นน้ำพุที่มีความมั่นใจถึงชีวิตนิรันดร์มีความมั่นใจถึงชีวิตที่มีพลังที่ที่เป็นเหมือนองค์พระเยซู ยอห์นบทที่เจ็ดข้อสามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้ามีบางข้อบอกว่า ไม่ไม่ได้อ่านทั้งหมดนะคะถ้าผู้ใดกระหายให้ผู้นั้นมาหาเราและดื่มผู้ที่วางใจในเราตามที่มีเขียนไว้ว่า แม่น้ำ มีแม่น้ำที่ธำรงชีวิตพระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่า นอกจากว่าพระวจนะของพระเจ้าในข้อต่อในข้อในยอห์นบทที่สี่ข้อสิบสี่บอกว่า เราได้รับชีวิตนิรันดร์เป็นชีวิตนิรันดร์องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราเป็นเหมือนน้ำพุที่มีพลังที่พุ่งออกมาจากชีวิตของเราเพราะว่า เป็นพระวิญญาณของพระเจ้าแล้วก็ ในข้อสิบในข้อสามสิบเจ็ด สามสิบเก้าบอกว่ามีแม่น้ำธำรงชีวิตคำว่าแม่น้ำธำรงชีวิตเนี่ยคือเมื่อเรามีชีวิตนิรันดร์ชีวิตนิรันดร์ของพระคริสต์ความมีพลังของของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราที่พุ่งขึ้นมาพุ่งพุ่งขึ้นมานี่หมายถึงสำแดงความดีงามของของของพระเจ้าสำแดงความ ความมีชีวิตนิรันดร์คำว่ามีชีวิตคือมีชีวิตที่ที่ไม่ตายอีกดังนั้นสิ่งเหล่านี้พุ่งขึ้นมาจากชีวิตของเราและพระคัมภีร์ข้อต่อมาที่บอกว่าเป็นเหมือนแม่น้ำธำรงชีวิตแม่น้ำธำรงชีวิตเมื่อน้ำพุ พุ่งขึ้นมา ความดีงามของพระเจ้าพุ่งขึ้นมาพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าเป็นเหมือนแม่น้ำทำไมไม่เป็นเหมือนน้ำพุเป็นเหมือนแม่น้ำเพราะเป็นแม่น้ำนั่นคือน้ำที่ไหลผ่านไหลผ่านชีวิตของเราเป็นสายน้ำที่นอกจากเป็นน้ำพุที่พุ่งขึ้นมาจากตัวเราที่เป็นน้ำพุที่อย่างมากมายที่ความดีของพระเจ้าพุ่งขึ้นมาจากชีวิตของเราจนกลายเป็นแม่น้ำเป็นเหมือนแม่น้ำพระพีบอกข้อนี้บอกว่าเป็นเหมือน สายน้ำหรือแม่น้ำธำรงชีวิตสำหรับไปถึงผู้อื่น ไม่ใช่สำหรับตัวเราเท่านั้นเมื่อเราได้รับชีวิตนิรันดร์ความพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในชีวิตของเราความดีของพระเจ้าพุ่งขึ้นเหนือชีวิตของเราเป็นเหมือนน้ำพุที่พุ่งออกมาเมื่อเป็นเหมือนน้ำพุที่พุ่งออกมาพระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่าเป็นเหมือนสายน้ำเป็นเหมือนแม่น้ำเป็นเหมือนแม่น้ำธำรงชีวิตก็คือเป็น น้ำแห่งชีวิตที่ไหลเป็นเหมือนแม่น้ำไหลไปสู่ผู้คนนี่คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในชีวิตผู้เชื่อแบบนี้หลายครั้งเนี่ย เราไม่เข้าใจว่าทำไมเราจำเป็นต้องดำเนินชีวิตอย่างเข้าใจพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของเราก็ด้วยเหตุนี้แหละเราจะได้เข้าใจว่าชีวิตของเราไม่เหมือนเดิมนะ ชีวิตของเราไม่ธรรมดานะเมื่อเรามีองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะ สำแดงความดีของพระองค์ที่พุ่งออกมาเป็นความสดชื่นเป็นความ โออาตการตาของพระเยซูของพระวิญญาณบริสุทธิ์ออกมาจากชีวิตของเรามากมากจนเป็นเหมือนน้ำแม่น้ำที่มีชีวิตเป็นแม่น้ำที่เป็นแม่น้ำของพระเจ้าที่สำแดงความงามของพระเจ้าสำแดงความรอดของพระเจ้าผ่านชีวิตของเราที่เราได้รับจนคนมากมายได้รับพระพรผ่านแม่น้ำนั้นดังนั้นวันนี้นะคะพี่น้องทั้งหลายเราเป็นผู้นี้แหละผู้ที่พระเจ้าให้ น้ำพุแห่งชีวิตที่พุ่งขึ้นจากชีวิตของเราเพื่อเป็นสายน้ำที่หลั่งไหลไปสู่คนมากมายอันนี้อยู่ในประเด็นแรกนะคะที่บอกว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตของเรา มีความสำคัญและมีความจำเป็นที่เราต้องเข้าใจและเราจำเป็นต้องดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณบริสุทธิ์และให้พระองค์ทำงานผ่านชีวิตของเรา ให้ความดีของพระองค์พุ่งออกมาจากชีวิตของเราเพื่อจะเป็นเหมือนกับสายน้ำแม่น้ำที่นำไปสู่คนมากมายได้รับความรอด ในยอห์นบทที่ยี่สิบข้อสิบเก้าถึงข้อยี่สิบสองบอกว่าพระเยซูตรัสกับเขาอีกว่าสันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด พระบิดาทรงใช้เรามาฉันใดเราก็ใช้ท่านทั้งหลายไปฉันนั้นครั้นพระองค์ตรัสดังนี้จึงทรงระบายลมหายใจออกเหนือเขาและตรัสว่าจงรับพระวิญญาณเถิดอันนี้ อันนี้แตกต่างจากการที่ พระพระเจ้าได้ระบายลมหายใจให้กับมนุษย์เหมือนอาดัมเอวาที่ ที่ได้ ชีวิตแต่พระวิญญาณนี้คือพระวิญญาณ เจิมเมื่อ เมื่อสาวกเขาได้รู้ว่านี่คือองค์พระผู้เป็นเจ้านี่คือพระเยซูเป็นพระเจ้าของเขาและเขาได้รับชีวิตใหม่แล้วพระเยซูเนี่ยประทานชีวิตประทานวิญญาณใหม่ให้กับเขาประทานวิญญาณที่เป็นวิญญาณที่มีชีวิตเหมือนกับที่พระเจ้าทรงสร้างที่พระเจ้าทรงสร้างอาดัมเอวาที่ระบายลมหายใจของพระองค์เข้าทางจมูกอาดัมเอวาจึงมีชีวิตดังนั้นพระเยซูพูดตอนนี้บอกว่าสาวกสาวกมีชีวิตใหม่วิญญาณใหม่ที่บังเกิดขึ้นมา พระเยซูบอกว่า พระเยซูให้ชีวิตกับเขาในเวลานั้นดังนั้นพี่น้องที่รักคะสาวกได้รับชีวิตใหม่ได้รับวิญญาณใหม่เมื่อพระเยซู สิ้นพระชนบนไม้กางเขนและพระองค์ฟื้นคืนพระชนและพระองค์นำพระโลหิตของพระองค์นี้นำเลือดของพระองค์ไปเป็นเหมือนเครื่องบูชาเป็นค่าไถ่แทนชีวิตของเรากับพระบิดาแล้วและพระองค์ก็ประทานวิญญาณใหม่ให้กับเรานี่คือวิญญาณที่สาวกได้รับเป็นวิญญาณที่เป็นเหมือนการทรงสร้างของพระเจ้าที่พระเจ้าสร้าง อาดัมเอวา ที่มือก็ไม่มีชีวิต หูตาคอจมูกร่างกาย ไม่มีชีวิตหากปราศจากพระเจ้าระบายลมหายใจของพระองค์ระบายลมปราณของพระองค์เข้าทางจมูกอาดัมเอวาเข้าทางจมูกอาดัมจึงมีชีวิตดังนั้นนี่คือความหมายของว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เราได้รับนั่นคือชีวิต พระเจ้าประทานชีวิตให้กับอาดัมคำว่าชีวิตคือไม่ใช่แขนไม่ใช่ขาไม่ใช่ หูตาคอจมูกดังนั้นหูตาคอจมูกจะบอกว่าฉันดีกว่าใครไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีชีวิตถ้าไม่มีพระเจ้าดังนั้นเนี่ยนี่คือความหมาย พระเจ้าพระบิดาได้ระบายลมหายใจของพระองค์เข้าทางจมูก อาดัมอาดัมจึงมีชีวิตร่างกายจึงเป็นร่างกายแขนจึงเป็นแขนขาจึงเป็นขาหัวใจจึงเป็นหัวใจ นี่คือความหมายของการให้ชีวิต แล้วก็ในพระคัมภีร์ข้อนี้พระเยซูก็บอกสาวกเช่นเดียวกันว่า สาวกได้รับวิญญาณใหม่ ได้รับชีวิตใหม่ หลังจากที่พระองค์ฟื้นคืนพระชน และพระองค์ทำการทรงไถ่สำเร็จเรียบร้อยแล้ว สาวกจึงมีชีวิต ชีวิตใหม่เหมือนเหมือนอาดัมได้ชีวิตจากพระเจ้าใหม่ๆตอนปราศจากความบาปเลย นี่คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำกับเราแบบนี้ อยากให้พี่น้องทุกคนดำเนินชีวิตแบบว่าเข้าใจ หลายครั้งเราดำเนินชีวิตเราเป็นคริสเตียน เราเป็นผู้เชื่อ แต่เราไม่ได้สนใจเลยว่าพระวิญญาณผู้อยู่ในเรา พระองค์คือใคร พระองค์ทำอะไรกับชีวิตของเรา หากเราเข้าใจ เราจะเป็นคริสเตียนที่มีพลังมาก เราจะเป็นชีวิตคริสเตียนที่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม หรือคำพูดของใคร หรืออารมณ์ของใคร หรือใครจะปฏิบัติต่อเราอย่างไร เพราะว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเรา เป็นความเข้าใจที่กระจ่างชัด ใครก็ตามถ้าเข้าใจอะไรเนี่ย ความสงสัย ไม่ไม่คลุมเครือ มีความเข้าใจ ก็จะเป็นคนที่ดำเนินชีวิตอย่างเป็น พระคัมภีร์บอกว่าสัจจะจะทำให้เป็นไทย สัจจะก็คือความจริงของพระเจ้า และความจริงของพระเจ้านี่แหละบอกเราว่าพระวิญญาณทำอะไร บอกเราว่าพระวิญญาณทำสิ่งใดให้กับเรา เราจึงไม่หลงงมงายไปอยู่กับ เรื่องต่างๆ โดยที่ไม่มีในพระวจนะของพระเจ้า หรืออารมณ์ของเราไม่ตกเป็นทาสเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องต่างๆ ที่ไม่ได้ช่วยให้เราเป็นคนสมการทรงสร้างของพระเจ้า พี่น้องที่รักคะพระเจ้าของเรา สร้างเราอย่างมีเกียรติ สร้างเราอย่างมีคุณค่า สร้างเรามาอย่างเฉพาะเจาะจง และสร้างเรามาอย่างดี และไม่เพียงสร้างเรามาอย่างดีเท่านั้น ด้วยความรักของพระองค์ พระองค์ทรงประทับอยู่ในเรา องค์พระวิญญาณผู้นี้แหละ เป็นผู้ที่มีความเข้าใจครบถ้วน คริสเตียนมีความเข้าใจครบถ้วนไม่ได้มาจากความสามารถของตัวเอง ไม่ได้มาจากการความเก่งของตัวเอง ไม่ได้มาจากการอ่านทะลุปูโป่ง แต่เป็นความกระจ่างชัดในองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ประทานความชัดเจนความกระจ่างแจ้ง พระคัมภีร์บอกว่ารับการเปิดเผยสำแดง ดังนั้นชีวิตคริสเตียนถ้าได้ผู้ที่ได้รับการเปิดเผยสำแดงจะไม่เหมือนเดิม จะมีความเข้าใจ เข้าใจความรักของพระเจ้า เข้าใจการดำเนินชีวิตบนโลกนี้ เข้าใจผู้คนที่เดินไปเดินมาในโลกนี้ และสิ่งต่างๆไม่สามารถทำอันตรายกับเขาได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เขาเป็นไทย ความคิดเขาเป็นไทย ความคิดเขาเป็นอิสระ จิตใจเขาเป็นอิสระ ความ ความรู้สึกนึกคิดเขาเป็นอิสระ ไม่ตกอยู่กับเป็นทาสสิ่งใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นพี่น้องคะ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ประทับอยู่ในเราที่เป็นบ่อน้ำเป็นบ่อน้ำเป็นเหมือนกับพระคัมภีร์ให้ภาพชัดว่า เป็นเหมือนบ่อน้ำพุที่พุ่งออกมา บ่อน้ำพุจะไม่พุ่งถ้าไม่มีพลังภายใน บ่อน้ำพุก็จะเป็นแค่ เครื่องหนึ่งที่มนุษย์ทำขึ้นแต่จะไม่มีน้ำพุพุ่งออกมาหลายครั้งชีวิตคริสเตียนเป็นเหมือนอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่สำหรับทำน้ำพุแต่น้ำไม่พุเพราะว่าไม่ได้ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้สำแดงผ่านชีวิตดังนั้นเราเป็นชีวิตคริสเตียนที่ มีพลังที่มาจากพระเจ้าดังนั้นเราจึงสำแดงความดีของพระเจ้าเป็นเหมือนน้ำพุที่พุ่งออกพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเป็นเหมือนน้ำพุที่พุ่งออก น้ำที่ออกมาอย่างมากสำหรับความดีของพระคริสต์อยู่ในเราน้ำแห่งชีวิตของพระคริสต์อยู่ในเรา จนเป็นลำธารลำธารนั้นไม่ได้เพื่อตัวเราแต่เพื่อผู้อื่นได้เห็นได้ชมและได้รับพระพรนี่คือความหมายของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเรา ที่เป็นเหมือนกับ น้ำพุที่พุ่งออกแล้วก็มีชีวิต พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ภายในสาวกสาวกจึงเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ดังนั้นเราก็เป็นสาวกเช่นเดียวกันเราเป็นสาวกของพระเยซูเราได้รับพระวิญญาณพระวิญญาณองค์เดียวกันกับสาวกตอนนั้นได้รับเราได้รับพระวิญญาณองค์นี้แหละเหมือนกันดังนั้น เมื่อก่อนเนี่ยสาวกของพระเยซูมีความกล้าขนาดไหนมีสติปัญญาและเห็นฤทธิเดชของพระองค์ทำสิ่งต่างๆมากมายรักษา คนตายให้ฟื้นหรือว่า ตัวเองไม่กลัวสถานการณ์ใดๆที่ดูเหมือนน่ากลัว แต่ว่าพระเจ้าทรงช่วยให้ผ่านพ้น และก็มีความเชื่อ คนที่เขาเห็นมีมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในชีวิตของเขาเนี่ยเขามีความเชื่อสาวกมีความเชื่อประกาศไม่กี่คนจนไปถึงสุดปลายแผ่นดินโลกที่พระเยซูบอกอ่ะ นี่คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานหลังจากที่พระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์แล้วก็ไปอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดาสาวกมีพลังอย่างมากดังนั้นเราทั้งหลายที่เป็นสาวกของพระองค์ไม่ต่างจากสาวกสมัยนั้นเลย ซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานเหมือนกันวันนี้ขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในชีวิตของเราที่เป็นชีวิตเหมือนกับ ชีวิตที่มี พระเยซูอยู่ มีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ภายในเป็นชีวิตที่มีคุณภาพเป็นชีวิตที่ทำอะไรก็ตามทำ ทำสำแดงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าทำสำแดงความรักของของพระเจ้าให้คนเห็นพระเจ้าแล้วก็ คือคน เห็นสาวกอะเห็นพระเยซูอะ พี่น้องที่รักคะวันนี้พระวิญญาณองค์เดียวกันที่อยู่ในเราคนเห็นชีวิตของเรา ให้เห็นพระเยซูอาเมนไหมคะ อันนี้ต้องเราต้องสำรวจตัวเรานะคะว่า วันเวลาผ่านไปและผ่านมา ใครเห็นอะไรในตัวเรา เห็นพระเยซูหรือเห็นอะไร เราต้องเราต้องแบบว่าให้พระเจ้าพูดกับเรานะคะ มนุษย์พูดกับเราไม่ได้หรอกไม่ไม่มีใครสั่งใครได้ ไม่มีใครพูดกับใครได้ เตือน เตือนได้เป็นแค่มนุษย์ แต่ว่าผู้ที่จะเปลี่ยนแปลงคือพระวิญญาณบริสุทธิ์สำแดงเปิดเผย พระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยสำแดงในใจ แล้วท่านจะเปลี่ยนและเปลี่ยนอย่างถาวร เปลี่ยนแบบไม่ต้องมีใครมาบังคับ เปลี่ยนแบบชื่นชมยินดี อาเมนไหมคะพี่น้อง หลายครั้งเด็กๆถูกเปลี่ยนเพราะว่าแม่บังคับ แต่ว่าใจข้างในไม่เปลี่ยน เหมือนเราเคยยกตัวอย่างที่บอกว่า พ่อบอกว่าให้ยืนยืนตรง แต่ใจยังนั่งอยู่อะแต่ว่ากลัวพ่อตีก็เลยยืนหน้าบูดหน้างอ แล้วก็แบบยืนด้วยไม่ได้เกิดสันติสุข ไม่ได้เกิดความเข้าใจ ชีวิตคริสเตียนเหมือนกัน ไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใด ๆ ถ้าท่าน ทำมาจากหัวใจที่เป็นเหมือนกับความรักขับเคลื่อนอยู่ภายใน พระวิญญาณบริสุทธิ์พูดกับท่านอยู่ภายใน ท่านจะทำสิ่งนั้นอย่างมีความสุขและมีพลัง และทำสิ่งต่างๆนั้นได้อย่าง อย่างเหมือนพระเจ้าทำนี่คือตัวแทนของพระเจ้า พระเจ้าใช้เราในโลกนี้ให้เป็นแขนพระองค์ เป็นขาของพระองค์ เป็นสายตาของพระองค์ เป็นความรักของพระองค์ เป็นอ้อมกอดของพระองค์ เพราะว่าเราคือกาย พระเยซูต้องการให้เราเป็นตัวแทนของพระองค์อย่างนั้น ในโลกนี้ พี่น้องคะ เราเป็นส่วนไหนของพระองค์ ให้เราทำสิ่งนั้น โดยไม่ต้องเปรียบเทียบ และทำอย่างดีที่สุดในการทรงเรียกของพระเจ้าในชีวิตของเรา ก็จะเราก็จะเป็นคนที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า อาเมนไหมคะพี่น้อง แล้วก็สิ่งที่สำคัญพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ภายใน กาลาเทียบทที่ห้าข้อยี่สิบสอง ยี่สิบสาม บอกว่า ฝ่ายผลพระวิญญาณนั้นคือความรัก ความปลาบปลื้มใจ สันติสุข ความอดกลั้นใจ ความปราณี ความดี ความสัตย์ซื่อ และความสุภาพอ่อนน้อม การรู้จักบังคับตน เรื่องอย่างนี้ไม่มีธรรมบัญญัติห้ามไว้เลย พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเรา ทำอะไร ก็คือทำให้ผลพระวิญญาณเติบโต นี่คือนี่คือ พระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเรา ดังนั้นผู้ที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราทุกคนเนี่ยมีพระวิญญาณองค์เดียวกัน ผลก็จะโต ผลจะโตคือผลอะไร ผลความรัก เราต้องเช็คว่าผลความรักเราโตไหม เราเป็นคนที่แบบ รักนี้สิ้นสุดง่ายจริงๆ มีอะไรที่มากระทบนิดกระทบหน่อย หมดละไม่รักนะ เกลียดละอะไรบ้าง คือแบบนี่คือ ความรักที่ไม่ใช่ความรักของพระเจ้า ผลนี่คือผลพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในเราเพื่อผลเหล่านี้จะเติบโต ผลความรักโต ผลความดีโต เรามีความดีที่เจริญเติบโตไหม หรือว่าเรา เอ่อ หาไม่ค่อยเจอหรือว่า หรือว่าอะไรอีกล่ะความปลาบปลื้มใจ เราเป็นผลนี้โตในชีวิตของเราไหมความปลาบปลื้มใจหรือใครเห็นหน้าเราเป็นหน้าแห่งการห่อเหี่ยวตลอดเวลาเป็นหน้าแห่งความเศร้าหมองตลอดเวลาเป็นหน้าที่แบบเต็มไปด้วยแบบเรียกว่า เหมือนอยู่ในสงครามโลกอะหน้าเราอะเป็นอย่างนั้นอะใครเห็นเป็นอย่างนั้นตลอด เป็นอย่างนั้นไหม นี่คือไม่ใช่งานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำให้เราเป็นแบบนั้นนะคะผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องการให้เราเติบโตเนี่ยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในชีวิตของเราให้ผลในความปลาบปลื้มใจปลาบปลื้มใจอะไรปลาบปลื้มใจที่เราได้เป็นลูกของพระเจ้าปลาบปลื้มใจที่เราได้รับใช้พระเจ้าปลาบปลื้มใจที่พระเจ้านะ รักเราทั้งที่เราไม่มีความน่ารักเลย พระเจ้าปรารถนาพระเจ้าให้สิ่งนั้นสิ่งนี้กับเรามากมายมันจริงๆแล้วพี่น้องที่รักคะความปลาบปลื้มใจเนี่ยแม้เราไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่เป็นเหมือนความพอใจเราเลยแต่มีความพอใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือพระองค์ได้ไถ่เราเป็นผู้ไถ่เราออกจากบึงไฟนรกนี่ก็มากพอที่เราจะปลาบปลื้มใจแล้วไม่มีสิ่งใดที่จะทดแทนได้ดังนั้นชีวิตคริสเตียนจึงไม่ใช่เป็นชีวิตที่บอกไม่มีความชื่นใจเลยหาความดีไม่พบหาความชื่นใจไม่เจอไม่มีอะไรหนุนใจเลยไม่มีอะไรดีเลยพี่น้องที่รักคะท่านกำลังหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในท่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราประทานสิ่งเหล่านี้ให้กับเรา และผลทั้งเก้าอย่างนี้จะเติบโตผลเก้าอย่างนี้เติบโตไม่ได้นะคะถ้าเราไม่ดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณคือการปฏิเสธเนื้อหนังคือการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณเนื้อหนังจะหายไปเองเราไม่ต้องพยายามต่อสู้ เนื้อหนังว่าฉันจะไม่เป็นแบบนั้นฉันไม่เอาแล้วมันนู่นนี่ต่างๆมากมาย ให้พี่น้องเดินตามพระวิญญาณแล้วเนื้อหนังจะแบบลักษณะแบบเนื้อหนังจะลดน้อยถอยลงเหมือนเวลาเรา อยู่ในความมืดน่ะเราไม่ต้องพยายามทำ กำจัดความมืดออกไปแค่เราเปิดไฟก็สว่างละ ดังนั้นชีวิตคริสเตียนเหมือนกันเราอยากจะเป็นผลพระวิญญาณที่เติบโตบอกว่าผลโตก็คือการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ อาเมนไหมคะพี่น้อง ดังนั้นคำว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเราความหมายก็คือเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ชีวิตของเราสำแดงผลพระวิญญาณทั้งเก้าอย่างนี้อาเมนไหมคะพี่น้องผลพระวิญญาณทั้งเก้าอย่างนี้จริงๆแล้วเคยแบ่งปันไปบ้างแล้วว่าผลความรักสำแดงยังไงผลอะไรต่างๆสำแดงยังไงถ้าหากเราเป็นคนที่รักถ้อยคำของพระเจ้ารักพระวจนะของพระเจ้าเราจะรู้เราจะอ่านแล้วเราจะเข้าใจพระวจนะของพระเจ้าเป็นฤทธิเดชสำคัญมากหลายครั้ง พระเจ้าไม่รู้จะสำแดงเราผ่านอะไรเพราะว่าพระคัมภีร์เราก็ไม่อ่านพี่น้องคะพระวจนะของพระเจ้าคือที่ที่พระเจ้าจะพูดกับเราแน่นอนพระเจ้าพูดผ่านพี่เลี้ยงได้พูดผ่านคำเทศได้พูดผ่านคำสอนได้แต่ว่าพระเจ้าต้องการให้เรามีความมีการสามัคคีธรรมกับพระองค์พูดกับพระองค์ถ้อยคำของพระองค์ที่เราอ่านนี่แหละจะพูดกับวิญญาณของเราเป็นการพูดที่ทำให้เรา เปลี่ยนแปลงทำให้เราเข้าใจอาเมนไหมคะพี่น้อง ดังนั้นวันนี้นะคะเรา อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน สัปดาห์หน้าต่อประการที่สองเพราะวิญญาณอยู่เหนือเราอยู่เหนือเราเพื่ออะไรและทำอะไรแต่วันนี้ให้เราเข้าใจว่าพระวิญญาณอยู่ในเราเพื่ออะไรเพื่อช่วยเหลือเราให้ผลพระวิญญาณทั้งเก้าอย่างเราเติบโตและสำแดงออกเป็นเหมือนน้ำพุ ที่พุ่งออกจากชีวิตของเราจนเป็นสายน้ำที่นำไปให้กับคนอื่นได้รับพระพรสัปดาห์หน้าเราจะมาพูดว่าเราจะมาสายน้ำน้ำพุที่เป็นสายน้ำออกไปจากชีวิตของเรานั้นเป็นอย่างไรอาเมนให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันพี่น้องบอกกับพระเจ้าด้วยกันว่าผลพระวิญญาณเก้าอย่างเนี่ยผลไหนที่ท่าน ที่ท่านไม่โตเลยอ่ะ บางอย่างบางผลก็เติบโตเป็นเหมือนผลที่นำความชื่นใจมาให้กับผู้คนเป็นเหมือนผลที่ ที่กินได้เป็นเหมือนผลที่ ที่เป็นความชื่นชมแต่บางผลไม่เกิดเลยมันห่อเหี่ยวอยู่หรือว่ามันมันไม่สามารถสำแดงผลได้เลยบอกกับพระเจ้าด้วยกันว่า ผลอะไรบ้างที่ยังไม่เกิดขอให้เกิดผลขอให้ผลพระวิญญาณเกิดผลในชีวิตของเราเพื่อเราจะสามารถเป็นเหมือนกับน้ำพุที่พุ่งออกทุกช่องทางให้คนได้รับพระพรผ่านชีวิตของเรา ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงประทับในข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะสำแดงสง่าราศีของพระองค์เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะสำแดงความดีความรักความปราบปลื้มใจความอดทนนานการให้อภัยหรือการสำแดงความดีของพระองค์ในทุกๆด้านพระองค์เจ้าเพื่อให้เขาทั้งหลายได้รู้ว่าเราทั้งหลายนั้นคือสาวกของพระองค์สาวกของพระองค์ที่เป็นเหมือนอาจารย์เป็นเหมือนผู้ที่สอนเป็นเหมือนองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราบัดนี้ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพรเราทั้งหลายให้เติบโตขึ้นเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นในทุกๆผลพระองค์เจ้าเพื่อชีวิตของเรานั้นจะเต็มไปด้วยความสุขความยินดีและผู้คนมากมายเห็นชีวิตของเราก็เห็นพระองค์ในชีวิตของเราขอถวายเกียรติทั้งสิ้นนี้แด่พระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ